หอมมากเลยอะเต่นแล้วหรอครับผมว่าจะเข้าปุกคนอยู่พอดีเลยก็กาแฟคุณกับอาหารเช้าหอมอะทำผมตื่นเลยนะถึงจะเป็นเมนูง่ายๆอะแต่ผมรับรองนะครับอร่อยไม่แพ้ข้าวต้มที่คุณเคยทำให้ผมทานแน่นอนเรื่องนั้นผมต้องเป็นคนวิสูตรหรือเปล่า ก่อนพิสูจน์อะขอรางวัลกันได้ไหมเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับสบายมากเลยครับ,บ,รบถ้าสบายก็มาเอนผมไปบ่หยนะ อร่อยไหมครับอร่อยสิครับหอมหวานกำลังนี้แบบที่ชอบเลยนะแล้วก็จูบของผมมาครับอันไหนหวานกัน ลิกสำลักหรหอกโอเคโอเคผมไปแก้คุณก็ได้วันนี้คุณไม่ต้องเข้าร้านนะครับผมว่าคุณต้องการการลอกค่อนครับเป็ดแล้วอะ่ะ ไปสองที่บ้านนะไม่ต้องบอกลอกว่าเรารักกัน